อืมอันน้ำค่ำมัน
น้ำเมือกมันออกน้ำค่ำมันออกแล้วนี่
น้ำค่ำมันแตก
โอ้ยถ้าเบิ่งก่อนนี่บ่ได้กรีดยางดอกซุมนี่
เน่าอ่อม
หัวงัวก่อนสร้างตัวเฮาเบิ่งงัวเฮาก่อน
พอไปเอาฟืนนั้นมาไป ควันกลุ่มอยู่ฝุ่น จุดอันให้
เจ็บท้องเลยนี่เห็นบ่หนหน้าหนหลังอยู่นี่เหี่ยวแตกสี่ห้าเทื่อแล้วนี่
ที่บายคนของเร็วทุกวันเลยด้วย
เบิ่งก่อนบ่ได้ไปสวนยางดอกเบิ่งงัวก่อน ยานออกลูกออกเต้านี่ ไปนอนเอาคืนนี่ใช้เฝ้างัวมันคืนเลยครับผม นี้ หุ่นออกลูกแล้วนี่หุ่นเลยบ่ เจ็บท้องแล้วนี่ หุ่นหน้าหุ่นเจ็บท้องแล้วนี่
อาจารย์ไม่อยากมันสด
ไม่สนดอก
เอามือละ เอาดูพูดเลย
เจ็บท้องแห้งแล้วนี่
อาบอกเลี้ยงหมูสีแดงน้องแล้วปะจ้าน้อง
อืม เงื่อนหางตลอดเลย
พ่อนั่นมันล้นนะพ่อ
สร้างมันอืมมันดมหามันออกลูกแล้วนี่มันดมหาเบิ่ง
แม่น้ำน้ำมันนะมันล้นออกแล้ว
ลักษณะของงัวเนาะจะจะเบิ่งจังได
แม่ว่าแล้วแม่ว่าแล้ว
นมนมไข่ให้บ่นมไข่ให้แล้ว นมไข่ให้แล้ว สวัสดีครับผมบรรยากาศตอนค่ำๆครับผมเนาะ มาเบิ่งงัวครับผมตัวนี้งัวเจ้าของแล้วครับผม เบิ่งว่าสิออกลูกบ่
พอยาอันมันหลายมันอยากอาย
เบิ่งได้หน้าแม่แท้เบิ่ง
อมเพชร กู
ไอ้เหี้ยจิรีบแบบนี้หยัง
ยังไง
นี่ครับ
ต้ม
มันคือยังไง
มันออกลูกลูก
ออกออกน้องก่อน
แพ้มันนี่แพ้
ออกใกล้ๆลูก
จะเสือบ่จะเสือบ่
บอบ่ต้องแก้เขาบ่ต้องแก้หรอก
เว้นบ่
ส่วนหัวตายพอดีนี่เดี๋ยว
เฮ้ยออกเร็ว
วิทย์มาปีกราน
เอาก็เอา
ขอแฝงมา
พระเจ้าซองจ้ะ
พอเอาเครื่องอยู่หลังหันมาเนี่ย คุณจะตก งอนมึงนี่คอยนี่
ช่วงสิล่ะช่วงสิล่ะ
ไปนู่นหาตุ้มเตะขา
เฮ้ยไปเร็ว
แม่บ่ได้เบิ่งงัวก่อน
ไปวันนี้ฮานี่
ซุก ซุกเครื่องอันต้องอยู่ในรถซุกมันมา เด็กน้อย ก็มือวิเด็กมันเพิ่งที่จึงของหมอคนไหน
แม่มันกินน้ำแม่ลูกมัน
โอ้น้ำค่ำมันแตก นู่
ไอ้มาร้องไม่ได้เนี่ย
นู่เอ้ยบังเกิดลิกโอ้ลิกอยู่จะเมืองมาเหิน
เฮ้ย
อู้อีนี่คูณอีลีเด้อดีโตบ่ไปกรีดยาง เอ็งถ้าตัวชงกมือกูซั่น
ไปบ่เนาะโทรหาแม่แล้ว
เอออย่าแต่เนาะบ่เห็นดิล่ะ
เออ
ตีมันตีรับก่อน
เออ
ขาเนี่ยมา
ขาตีลูก
นี่แบบนี้ใจยิ่งไหมจ๊ะ
เอาเลยเบ่งเลยละเบ่งเบ่งเร็ว
เดี๋ยวมันก็นอนลง เด็กตัวจ้าเด็กเต้าเออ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 
จริงๆ มันคือเตือนไม่เต๋
เฮ้ยเอามันจำเด็กจำช่วยเตือนเบี้ยโอ้ย
อืม
น้ำจุดลึกถูก นี่ยังขัดมาข้างใน
ใกล้เลยมาใกล้เลยใกล้อ๋อม
นี่เอาฟางไปใส่อะ
แต่เยอะเยอะไหมนั่นยี่หกยี่เจ็ดยี่หก
ฟางใส่มันออกลูก บ่ได้ไปให้เลย
หาติ้งเลขได้เยอะมาก
เออฉุกนี่
บ่ได้ไปให้มาเบิ่งงัวออกลูก
เอาคนไทยแม่เด้อออกมาเร็ว ออกเร็วเร็วออกเร็ว รักหน่อยในท้องน้ำ
เอาฟางมาห้อง
เห็นใครแดงมามันแดงออกมาเด้อ
เมื่อกี้น้ำมันไหลออกมา
จุดขนาดคอเด้อ
นี่พ่อจ๋าอยู่พี่
เบ่งเบ่งเอาเบ่งแม่เบ่งเร็ว
พ่อจ๋าบอกว่ามี
เบ่งแม่เบ่งเร็วเบ่งเออออกมาอีกเบ่งแล้วแม่เบ่งเออเบ่งแล้วเบ่งแม่เบ่งออกมา เบ่งแล้วเบ่งแล้ว
แฟนลงมาเบิ่งเร็ว
หนึ่งซีมาไว้หนุ่มเกิด นี่ซีเนี่ย
นู่นนะคือตัวอันได้ เซ็งอ่ะ
มันยังบ่ให้เบิ่งเดี๋ยวสู้ไป ไว้
ออกแล้วเบ่งแล้วเบ่งเออเออเออเร็วเข้าเร็ว เบ่งเร็วเข้าเบ่งเร็ว
มาจ้า
อืม
จะหนหวยหมาเด้อยังมาไกล
มา มา
เดี๋ยววันมาไว้ให้แน่เด้อเพิ่นว่า
กูนะ
ฮะ
เดี๋ยววันเพิ่นว่าน้องเอาไว้ให้แน่เด้อจักถุงหนึง
เออเดี๋ยวสิปาดเต็กแทงไว้ให้ดอก
ทำได้หรอไม่เหรอ
เดี๋ยวมันก็มาแล้วที่สามสิบนี่
เออ
กูสองขาแล้วเนอะสองขาแล้วเนี่ยแม่นะ กูไปแล้ว บอกแม่แล้ว
เออเออเออเด็กว่ะ
เอามาเอานี้นี่เลย แม่แม่แม่เบ่งแล้วแม่เบ่งแล้ว
ปาดคือออกลูกงามแท้
เอามา
เอ็งเย็นเต็มพอดเต็ม
เออน่ะเยี่ยมตัวกลางเหมือนใช่ไหม
แล้วเมื่อย
เรื่องมันเก่งจริงๆ
อืมนี่เก่งจริง
เอาเร็วเอาเร็ว
ไม่ได้คะแนนนะ
แฟร์มานี่แฟร์
เอา
ออกมาเร็วมามา
ไม่พังจะบอกพี่
มาแฟร์มา มาออกมาเด้อใช้ยิ้มแน่ยิ้มแน่
งัวอยากนะเว้ยมึง
งออกลูกบ่
เอามาเบ่งแล้วเบ่งแล้ว
แฟร์มาหาแปมมา เออเบิ่งซื่อเออ เห็นบ่มันออกลูกเห็นบ่
ใช่แล้ว
แฟร์หาน้ำมาแน่
เอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บกูสองขาเลย
เดี๋ยวมันก็นอนลง ถ้ามันแห้งแล้วมันก็นอนลง
นี่จะซูมไปเบิ่ง
เบ่งเลยเบ่งเอาเบ่งไหมเบ่ง
คือผมมีหมอ
เบ่งเอาไหมเบ่งเลย
นี่เด้อระวังมันซุน
โอ้ย กินเดี๋ยวมามา
ต้องมา
ไอ้ถักก็ไอ้บันติลึก
หุ่นแท้ไอ้วายุมันหุ่น
ไอ้แบกหนุ่มชาชาลึกตุยนี่
ไอ้นั่นคันฟ้าแฝดออกตัวนึงออกอีกหนึ่งไอ้นี่ล่ะ
มาสรวบนะมาสรวบกินนี้ยังข่าวมาสรวบมาสรวบ มาสรวบ
มันเราที่เลยตื่นเต้นแล้ว ติดใหม่แล้ว
อ๋อขี่พอตายเลย
กี่ดอก
สนคตเลย สนคตเลยเหรอ
อืมอันจองตีจะเมืองกับจองตี
อัดไม่อัดเร็วอัดทีนึง
ว่าสนคตเลยเหรอ
เอาเร็วเร็วเอาเร็วเร็ว
นี่ขี่ นี่ขี่สนคตเลย
คาปูเหรอคาปูเหรอ
นี่มาออกมา
ป๊าดคืองามแต่ว่าขามันเว้ย
เอาไหมเอาไกลแล้วเอาอีกเอาหัวแห้งแล้วแห้งแล้ว เอาเอาเลยเอา
ไม่ขี่ไม่ขี่ไม่ขี่
อันทำมันวุ้ตึกเลยมา
เอา คนตึงจอนวะ
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเบ่งเดี๋ยวมันเบ่งเห็นมัน
เอาเอา เฮ้ย ส่งปูนมาเอา เอาเบ่งแม็กเบ่งแล้วเบ่งออกมาเบ่งแล้ว เบ่งเอาเบ่งเอา
เดี๋ยวมันก็เบ่ง
ใครใคร
เบ่งแล้วเบ่ง
ใครใคร ใครมัน มัน
เบ่งแล้วเบ่ง
เขาให้พระขามันโผล่ก่อนจึงดึงซอย
อืม อันตรายเนาะ
อืม
ครีพอสนคตเลย สนคตเหรอไม่กลัว สนคตเลย
พี่ตาไทย
ไม่แก่ไม่สนคตเลย
นี่มันก็ขาออกมาแล้วสองขา
อ่ะไอ้ฟิชเฟียนเหรอ กรานเลยกรานนี่งวด
เอา
เดี๋ยวกี่ก็พอกี่เออ
เปของ ปวดปวดดีเว้ย
อ้าลูกทับขี่
ไม่แล้วเบ่งเอาเบ่งแล้ว
มาลูกแล้ว
เบ่งเอาเบ่งแล้วเบ่ง
เอาเร็วเอาเร็ว โอ้ทั้งลูก
เบ่งเบ่งแล้วเบ่งอุ้ยเอาอุ้ยอุ้ย
ออกแล้วขาออกมาแล้วสอง
เพราะมันเฉียบของหัวเฉียบของหัวเลย
เอาเร็วเร็วเอาเร็วเร็ว
ไม่โอเค
เท่าเร็วเร็วเท่าเร็วเร็วแฮมหนีมา
กินหยังมากินไม่มากันเนาะ
หลังคาบ่มี มืดแล้ว
นี่นี่นี่ลูกนี่นี่นี่
นี่ไอ้เขียวไปพูดแลตุงเต่งตุงเต่งตุงเต่งคนเพื่อน
ออกแล้วออกเด้อเร็ว
นี่ก็ออกลูกแล้ว มันตื้น นี่ออกลูกยาสู้มันเบิ่ง อ่าเห็นขาบ่นี่ หุ่นยางตุ่มเต็มตุ่มเต็มไปแล้ว นี่ เขาไปไทยโดนนี่ไง อืม ไอเลมโบพูนไอเลมโบอยู่พูน พูนไอเลมโบนี่ พูน แม่เบิ่งแม่เจ้าของ
ดึงซอยใส่กูดึงซอยบ่ดึงซอยมันบ่
เฮ้ลูกมันแซ่บละ
มันมันได้เจ็บ เอาไว้มันเจ็บปุ๊บมันเบ่งมาเฮาก็
เบ่งเอาเบ่งเอา นี่ดึงซอยบ่ ลองดึงมั้งมันให้
เออวิกรกตัวเดอีนุย
เออ
เดี๋ยวมันก็เบ่งเถอะเบิ่ง
เบ่งเอาเบ่งเอา
เอาแล้วเอาแล้วลูกขึ้นนี่ละ
เบ่งเอา
อื
เออ
อ
เอานะเบ่งเอาอึเอาไหมอึเอาเออนี่
อืม
ดึงซอยบ่หมดใช่ไหมหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเบ่งก่อน
เบ่งจริงต้องลาก
แต่
อืม
ท้องเบเบ้อันนี้ มันถึกหนากล่องหัว
เอาไหมเอาไหมเอาแล้วขาดตัวแล้ว
โอ้ยง่วงก็เป็นสีหมดละตามมันสิออก
แว่ <laughs> ออกมาออกมา มาแม่
เออเอ็งเคยจิ้วป่วงเพียง
แว่
ยี่มัน
โอ้ยห่านี่มานี่
ดักหมดเลย
ก็บอกไปอยู่มันส้นเอาตายใส่หลายยิ้มมั้ง
อันดักหมดเด็กจองนั่งขวล
ตีมึงนะ ตีเลย
ลากแม่
อืม อืม
เอ็งถามเมียนบ่เท่าไอ้
อืม
ไอ้กูไอ้
อืม
ไอ้เรื่องหนุ่มบุญปลำดองเลยเอ็งถา
ไปมวยหนังฮะหึมานี่เลยมากลับห้องเขาเงิน กูโอ้โอ้โอ้เขาเงิน ไป <coughs> แม่กาแฟดื้อแห้ง
ตาโบ
<coughs>
กินอยู่บ่ลูก
บ่น้ำเอ้ยบ่เอ้ยพุ่น ตอนนี้ก็กำลังเฝ้ากับผมกำลังเฝ้าน้องงัวกับผมเนาะ สักไปก็ถ้า ตะแม่กูเนาะบาดหลังเจงบาดเนาะ นี่ก็ปรำทุ่มเจียงให้บาดโอ้ตะแม่กูกำลังเจงบาด กวนกูก็เจงให้บาดเจงตั้งแต่บีทุ่มเจียงเนาะ ออกตั้งแต่สองทุ่มกว่าลูกงัวครับผมตอนนี้ก็กำลังนั่ง นั่งรอน้องวัวเนาะ เรียกว่าน้องวัวเนาะ ออกเลยออกเลยไม่ออกเลยเด้อออกเด้อ